กาสได้พบท่านเจ้าคุณอลงกตเนี่ย 2-3 ครั้งเคยขับรถไปถึงที่อะไรนะคะลพบุรีไหมไม่ใช่
อ๋อ
สิงห์บุรีอ่างทองสระบุรี
สุพรรณหรือเปล่า
วัดพระบาทน้ำพุอ่ะจำไม่ได้จังหวัดอะไรแต่ยิ่งศักดิ์นั่งรถไปคือเมื่อก่อนหลายปีก่อนเป็น10
อ่า
ปีแล้วอ่ะโรคเอดส์ยังไม่เป็นที่ประจักษ์คนยังไม่เข้าใจบางคนนะขับรถอ่ะไปจอดหน้าวัดนะเอาพ่อแก่ๆทิ้งเลยแล้วก็ไปเลย
อืม อืม อืมลพบุรีลพบุรีโอเค
เพราะว่าไม่มีปัญญาจะรักษาอับอายขายหน้าอะไรก็คิดไปเถอะ
ใช่ใช่
ในวันเก่าๆยิ่งศักดิ์เห็นท่านน่ะไม่ได้รังเกียจเลยกับคนที่ป่วยเพราะว่าจริงๆเอดส์มันไม่ได้เป็นโรคที่น่ากลัวอะไรเลยแต่มันโรคที่เกิดจากความผิดปกติเกิดจากเขาเรียกอะไรนะคะไม่ค่อยระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์หรืออะไรอันนี้คือวันเก่าๆทีนี้มัน่เกิดโรคภูมิคุ้มกันมันบกพร่องมันก็เกิดโรคโน้นเกิดโรคนี้
อืม อืม ใช่ใช่ ใช
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้เห็นคนบางคนน่ะณวันสุดท้ายก่อนจากไปอ่ะ
แทรกซ้อน
ยิ่งศักดิ์ไปทำน้ำปั่นใส่บลูเบอร์รี่แล้วก็หยอดใส่ปากเขาอาจารย์เชื่อไหมว่ายิ่งศักดิ์ได้มีโอกาสเห็นชีวิตของคนแค่หนึ่งวันก่อนเขาจากไปอ่ะมันเป็นความรู้สึกนะว่าเขาเหลือตัวคนเดียวบางคนทิ้งพี่ทิ้งน้องญาติพี่น้องพ่อแม่เพราะว่าไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นกับบางคนถูกเอามาทิ้งมันเป็นความหลากหลายของคนที่จะจากไปแต่ทุกคนที่นั่นมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งที่จะพบกับความสุขในอีกหนึ่งวินาทีที่จะจากโลกนี้ไป
อืม อืม
เดินไปตามแสงสว่างและชายผ้าเหลืองได้ก็คือเขามีท่านเจ้าคุณอลงกตเท่านั้นที่เมตตาค่ะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลย
อันนี้คือทั้งหมดแล้วท่านก็ยังสร้างโรงเรียนทำโน่นทำนี่โอ้โหชีวิตท่านทำไมท่านต้องอุปการะคนมากมายเดียนเห็นจริงๆชีวิตท่านก็สบายสบาย มีคนไปถวายอาหารแล้วท่านก็มีสมณศักดิ์ท่านไม่ต้องเหนื่อยก็ได้นะแต่ท่านเหนื่อยจนกระทั่งขนาดนี้เลย
ถูกต้อง ถูกต้องนี่แหละอาจารย์ก็เลยกราบเรียนท่าน
วันหนึ่งอาจารย์เบียร์ไปบวชอาจารย์ก็ต้องเหนื่อยนะ
เออไม่เหนื่อยแล้วอาจารย์นอนบวชไปนอนอย่างเดียว
ว้าย ไม่ได้จะไปบวชแล้วจะไปนอนในวัดอาจารย์คะจะบวชแล้วก็ต้องทำประโยชน์อาจารย์จะไปกินไปนอนในกุฏิเดียนไม่เชียร์นะคะ
เออ <laughs> ได้เวลาพักไงทำมาเยอะแล้วขอพักบ้าง <laughs> บวชไปนอน
ค่ะตอนนี้อาจารย์กำลังจะเดินทางไปไหน